ถนนเส้นไหนที่ดูไม่เข้าพวกลองชี้ไปที่มันดูซิถนนขวาสุดหรือเปล่าแน่ใจแล้วครับเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ดูเอาถนนขวาสุดมาอยู่ตรงนี้อ้าวถนนตรงกลางต่างหากที่ไม่เข้าพวกแต่ทำไมถนนขวาสุดจึงดูเหมือนมันไม่เข้าพวกเมื่อเราดูเผินๆและหลายคนมากนะครับที่ถูกภาพลวงตานี้หลอกเนื่องจากว่านี่คือการทำงานของสมองของเราครับสมองของเราเวลาดูถนนหรือดูสิ่งต่างๆที่มันกำลังค่อยๆหายไปในขอบฟ้าหรือว่าในทางไกลๆเนี่ยสมองของเราเนี่ยจะจับสองสิ่งนั้นเนี่ยมาประสานกันแบบไม่เป๊ะๆแต่มันจะมาประสานกันแบบที่อันนึงเนี่ยมันจะแตกต่างจากอีกอันนึงเล็กน้อยนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงเสมอยกตัวอย่างนะครับดูภาพนี้เป็นต้นเราจะเห็นว่าเมื่อ object หรือว่าสิ่งของสิ่งใดก็ตามจะเป็นถนนหรือเป็นรางรถไฟหรือว่าเป็นรันเวย์มันวิ่งนะครับไปในขอบฟ้าเนี่ยสองถนนหรือ2สิ่งนั้นเมื่อมันตีคู่ขนานกันไป2เส้นนั้นมันจะไม่ได้ดูเหมือนกันแต่เรารู้ว่าจริงๆแล้วมันคือเส้นเดียวกันเหมือนกันถูกไหมครับเส้นนี้เมื่อเราเดินอยู่บนมันทั้งสองเส้นมันจะเหมือนกันแต่เมื่อเราดูมันหายไปในขอบฟ้ามันจะดูต่างกันนี่ภาษาจิตวิทยาเขาเรียกว่า metamers กับ anti metamers ไม่ต้องไปจำชื่อมันชื่อมันจำยากจำไว้ว่าสิ่งที่ดูเหมือนกันไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นจะเหมือนกันเมื่อเราไปเดินอยู่บนมันหรือเมื่อเราอยู่ใกล้มันแต่สิ่งที่ดูไม่เหมือนกันก็ไม่ได้แปลว่าเมื่อเราอยู่ใกล้มันหรือไปสัมผัสมันไปเดินบนมันมันจะต้องไม่เหมือนกันเสมอไปสมองของเราปรับความเหมือนความต่างแบบที่เราไม่ได้รู้เลยมันจะปรับให้เราเห็นสิ่งต่างๆตามความสามารถในการอยู่รอดของเราเพื่อเราสามารถจะดำเนินชีวิตและอยู่รอดได้มากขึ้นแต่มันไม่ได้ส่งสัญญาณอย่างที่ผมบอกไปในหลายๆวิดีโอในคลิปซีรีส์นี้แล้วว่ามันไม่ได้ส่งสัญญาณแปลงภาพอย่างที่ทุกอย่างจะต้องเป็นอย่างที่มันเป็นจริงตามสัจธรรมเสมอไปเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราจะรู้ว่านี่แหละครับคือการทำงานของสมองเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เหมือนกันเด๊ะๆแล้วมันหายไปในขอบฟ้าสิ่งนั้นเมื่อเราเข้าใกล้มันหรือเมื่อเราสัมผัสมันนั่นจะไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะครับและทางตรงกันข้ามสิ่งที่ดูต่างกันถ้าเกิดเราเข้าไปอยู่ใกล้มันบางครั้งมันคือสิ่งเดียวกันนี่คือการทำงานของสมองอย่าลืมเข้าไปดูคลิปนะครับซีรีส์ในซีรีส์ของเรานะครับซีรีส์ภาพลวงตายังมีอีกหลายภาพลวงตาให้คุณได้สนุกสนานและมีอยู่ในหนังสือขุนเขาเกาสมองนะครับหนังสือที่นำภาพลวงตามาทำให้คุณค้นพบค้นหาสัจธรรมได้อย่างดีกว่าเดิมนะครับรวมทั้งความสุขความสำเร็จด้วยแล้วเราไปพบกันในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วอย่าลืมใช้สติในการใช้ชีวิตและแยกแยะความเหมือนความต่างให้ดีแล้วเราจะไม่ถูกใครหลอกง่ายๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ